สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับเกมหมากฮอสนะครับผม ซื้อหาใน Play Store ได้นะครับ โอเค ไม่มีมาอัดเล่นนะ บอกเลยนะครับ เพราะว่า ก็อยากอัด <laughs> พูดไม่ออกอ่ะ มาเริ่ม ไปตรงนี้ดีกว่า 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 น่า ฉายา เฮ้ย ไอ้เชี่ย ยาอะไรได้กะ เอาไปอีกอ่ะ เอาไว้แดก น่า ไอ้สุด ต่อยอดออกมา แล้วเราก็จะเอานี่ ผมขอเวลาสักนิดหนึ่งนะฮะ อ่ะ เอา ไอ้สัตว์ โอ้โห ก่อน เอ้ย อ๋อ มันถอยหลังไม่ได้ อุด มึงเก่ง มึงเก่งเหรอ <laughs> เปิดทาง มันเข้าฮอตแล้ว ชิบหาย ไปนี้ได้ อด เออ กูลืม เอ้า เรื่องนี้อะ ว้า โอ้โห โอ้ ไอ้เหี้ย <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ผมเครียดแล้วนะ บ๊ายบายครับ